ธรรมะจักรวาล ตั้งขึ้นมาเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปรับยกระดับจิตของพวกเรา สำหรับคนที่พร้อม เปิดรับ ฉะนั้นถ้าคนที่มาแบบรีบแล้วสงสัย เมื่อไหร่จะได้ที่ขอไปที่เบิกบุญไป เมื่อไหร่จะสำเร็จ มาหรือยังตอนนี้เงินไม่มีแล้วรายจ่ายเยอะแยะค่าเช่าบ้านค่าเช่ารถมานั่งทำสมาธิแล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่าย ถ้ารีบแบบนี้ไปป้ายหน้าเลยค่ะ ที่นี่ พาคุณ ลงมือทำคุณเท่านั้นที่ต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องทำ อะไรที่คุณไม่เคยทำคุณจะชำนาญภายใน1วันไหมป่าบอล
ไม่
คุณต้องชำนาญอย่างเช่นคุณขับรถ ให้เก่งและชำนาญ1วันคุณจะเก่งไหมป่าบอล
ไม่เก่ง
ไม่เก่ง
มีประสบการณ์
ต้องมีประสบการณ์ต้องเฉี่ยวต้องชนก่อนใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องก็ได้
จริงถ้าไม่เฉี่ยวไม่ชนก็ไม่รู้สิว่าเส้นทางนี้เป็นยังไง
ไม่กลัว
ใช่ไหมจะไม่กลัวแต่ไม่ผ่าไฟแดงต้องทำถูกกฎระเบียบ ก็เหมือนการดำเนินชีวิตของเราถ้าไม่ล้มเราก็ไม่รู้ว่า มันคือประสบการณ์มันจะเป็นครูสอนเราสำหรับคนที่มีอีโก้และมีอัตตาตัวตนหรือเป็น มียศอยู่ข้างหน้า เขาจะเชื่ออะไร เขาต้องมีประสบการณ์ อันนี้ช้าแหละ ทำได้ แต่ความสำเร็จในเป้าหมายของเขา จะยื่นระยะเวลาออกไปณตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไป มันเร็วขึ้น มันมีดาวมฤตยูเข้ามาถึง7 ปียังไม่ออก ฉะนั้นมันมีนวัตกรรมในการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการดำเนินชีวิตของทั้งโลก ความเร็ว เช่นอะไรเมื่อก่อนเราเขียนจดหมาย ส่งเงินธนาณัติ เดี๋ยวนี้อะไรคะ แอปโอนปริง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 ไหวไหม ทำให้เราเป็นคนคิดไวทำไวทำอะไรรวดเร็ว ทำให้นิสัยของคนเราเปลี่ยนคือรอไม่ได้ พอรอไม่ได้ พอขอไปแล้วเบิกบุญไปแล้ว รอดอกไม้บานไม่ได้ ใจเย็นๆไม่ได้ เร่ง รถติดหงุดหงิดรอไม่ได้ เข้าแถวรอแจกของเข้าแถวคิว อะไรแล้วแต่รอไม่ได้ ลองดูนะ มองความจริงก่อนว่าจริงไหม ลองมองความจริงดู ว่าโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนวัตกรรมต่างๆมันคือความเปลี่ยนแปลงจิตใจมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลง ตื่นเช้ามาก่อนตี 5 ตี 4ตื่นไปทำงานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ คนทำงานกลางคืนไลฟ์สดขายของกันมากขึ้น ทำให้ตื่นสายเปลี่ยนหมดวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตเปลี่ยนหมด ระบบน้ำในร่างกายก็ต้องเปลี่ยน เป็นไงทรุดลงคนนอนดึกกันมากขึ้นอันนี้อาจารย์ไม่ได้พูดว่าใครแต่อาจารย์ให้มองว่า โลกมันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเราต้องเปลี่ยนและพัฒนาเรียนรู้ตัวเอง จะมาอยู่ที่เดิมไม่ได้ จะได้เกียรติบัตรเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วไปสมัครงานเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเอาแล้วไม่มีคุณค่าแล้วจบสูงสูงมานะเขาไม่เอาแล้ว เขาเป็นยูทูบเบอร์เขามานั่งไลฟ์ เปลี่ยนไปหมดแล้วลูกฉะนั้นมันทำให้จิตใจคนของ คนทั่วโลก ขอโทษ มันหยาบขึ้น ลองมองสังคม กว้างๆ มันไม่ละเอียดขึ้นมันไม่มีความรอบคอบ มันมีต้องเร็วเร็วแบบไม่มีสตินะเร็วแบบไม่ได้รอบคอบนะไม่ใช่ทอทอทอกฎจักรวาลทำทันทีนะ อันนั้นเขาใช้สติเขาใช้ปัญญา เขาพิจารณาแล้วเขาถึงลงมือทำ แต่เร็วแบบนี้เร็วแบบว่ารีบร้อน ฉะนั้นมันเลยที่มาว่าจักรวาลเลยส่งมาบอกว่า ต้องมาปรับจิตมนุษย์โอ้โหงานอาจารย์บัวหนักเลย ทำยังไงล่ะ โรงเรียนเขาสอนให้เขียนกอไก่ เขียน ABC ให้รู้ว่าศัพท์นี้คืออะไรอะไรอะไรแล้วเรามาส่งการบ้านดีขึ้นลูกเข้าใจแล้วแปลถูกขึ้นเข้าใจ ไปจบแล้วออกไปหางานลูกไปทำงานไปเลี้ยงตัว แล้วจบเอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วจิตมนุษย์ล่ะ มันจับต้องไม่ได้ มันเป็นแบบไหนล่ะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน จิตแต่ละคน ความคิด เขาเรียกว่า เส้นผ่าศูนย์กลาง ของพันธนาการแต่ละคนไม่เท่ากัน วิถีชีวิตในการเกิดไม่เท่ากัน พันธนาการความบอบช้ำ สภาพจิตใจของครอบครัวที่เติบโตมา ไม่เท่ากัน การ เจริญ ทางด้านจิตวิญญาณก็ไม่เท่ากัน ไม่เกี่ยวกับ การศึกษา ไม่เกี่ยววางการศึกษาไว้หมดเลย แต่มันอยู่ที่จิตแต่ละคนเติบโตทางจิตวิญญาณ เข้าใจธรรมชาติเข้าใจสัจธรรมเข้าใจโลก มากน้อยจริงไหม เข้าใจเท่าไหร่มันไม่เท่ากันเลยเพราะพื้นฐานของครอบครัวแต่ละครอบครัว มันไม่เท่ากันบางคนโดนกระทำมา เก็บกดกับครอบครัวมีปัญหาในครอบครัวในตระกูล เก็บกดฝังใจตั้งแต่เด็กจนโต แต่ละอย่างมันไม่เท่ากัน ฉะนั้นแต่ละคนถึงบอกว่ามีเวลาตื่นรู้ โชคดีเจอเพื่อนดี แนะนำพากันไปพบไปเรียนรู้ไปกระทำแต่เรื่องราวดีๆนั่นคือ บุญเก่า ปัญญาเก่า โชคดีที่มีครูบาอาจารย์ที่ดี ทั้งทางโลกและทางธรรม ชี้นำแสงสว่างบอก คอยเหยียบ ไม่ให้มีอัตตา ไม่ให้มีอีโก้ ให้ถ่อมน้อม อ่อนน้อมถ่อมตน การอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นนิสัยของผู้มี จิตที่สภาวะผมขึ้นไป คนที่มีอัตตาสูงๆเขาจะบอกรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วคนแบบนี้คือน้ำเต็มแก้วแล้ว สอนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังอย่าสอนเลย ต้องปล่อยไปตามยถากรรม ภาวนาจิตอย่างเดียว พอให้เขาตื่น ส่งความคิด อธิษฐานจิตถ้าเรามีคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสามี พี่น้องเรา ถ้าบอกอะไรแล้วบอกรู้แล้วว่ามันดี รู้แล้วว่าทำแล้วมันดี อย่าพยายาม ไม่รู้ศาสตร์ใคร พิจารณาเอง อย่าพยายาม เข็นครกขึ้นภูเขา เอาตัวเองให้รอดก่อน ตั้งจิตอธิษฐานเอา ถ้าคนนั้นเป็นคนที่คุณรักและอยู่ในครอบครัวของคุณ หรือผู้มีพระคุณกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วคุณเบิกบุญเลย ขอให้คนเนี้ยชื่อเนี้ยนามสกุลเนี้ยของใครวะ ทำไมจักรวาลบอกรายละเอียดจัง ของใครเนี่ย มีใครสารภาพมาหน่อยซิว่าของใครแสดงตัวมาหน่อย ของใครให้คุณบอกชื่อนามสกุลเขา ข้าพเจ้าเบิกบุญนะตอนที่เบิกบุญนะตอนกรวดน้ำก็ได้ ขอให้เขาได้พบแสงสว่าง ขอให้เขาได้ตื่นรู้ พบสัจธรรมความจริง ในการยกระดับจิตวิญญาณของใครเนี่ย ทำไมจักรวาลให้สารมาอย่างละเอียดเลย ต้องมีแต่อาจจะเป็นคุณใส่ใจหรือเปล่า มีเปล่า แน่ใจมีสิคนนึงอะอยู่ในบ้านน่ะไม่ใช่บ้านเราบ้านละข้าง รู้แล้วสอนอะไรรู้แล้ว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 ยังพูดไม่จบเลยรู้แล้ว ฉะนั้น แสดงว่า คุณเรณูคุณอัมพรคุณดม คุณราตรี หมอต้อมโมโม่ เป็นคนที่ไม่มีอัตตาแล้ว จิตยกระดับแล้วยินดีด้วยลูก เพราะ ช่างสังเกตไง แล้วก็ อ๋อ ของคนในครอบครัวเรานี่ ใช่ค่ะกล้าแสดงออกคือมีจิตของความ เป็นผู้นำกล้าหาญความกลัว เป็นพลังลบ เป็นมาร ที่อยู่ในร่างกายเรา สมุนของพญามารเจ้ากรรมนายเวร จะไม่ให้พูดเฮ้ยมึงอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวเขาอายเดี๋ยวเขาว่าโง่ ไม่กล้า ก็เลยไม่ได้ความรู้ อาจารย์เป็นคนพูดตรงนะคะคนที่เข้ามาใหม่ๆถ้ามาเจออาจารย์อาจารย์เป็นคนพูดตรงและชัดเจน บางครั้งบางคำถ้าไป ทิ่มแทงหัวใจใครไม่ได้เจตนา แต่เพียงจักรวาลส่งสารมาบอกแล้วก็ให้พูดชัดเจน ให้เข้าใจไม่ต้องมาแปล แต่บางอย่างถ้าเป็นความลับของจักรวาลหรือเป็นสารของใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มี ความทุกข์ระทมอาจารย์จะให้เป็นคีย์ เพื่อคุณไปขยายเอง คุณต้องใช้ปัญญาขยาย มาเป็นความลับสวรรค์ของคุณ เพราะมันเป็นสาธารณะ มันจะเปิดเผยความลับของคุณไม่ได้คุณต้องช่างสังเกตเวลาอาจารย์ให้ความรู้ช่วงนี้ ช่วงต้นก่อนเข้าสมาธิกับช่วงท้าย จักรวาลครูรู้ของอาจารย์จะส่งสาร มาอยู่ที่ ให้พวกคุณคุณร้องขออะไรคุณภาวนาอะไรคุณเบิกบุญอะไร คลื่นพลังงานแตะ ถ้าคุณส่งไปขึ้นพลังงานความถี่สูงสูงสูงเขาแตะได้ สิ่งสิแตะได้ส่งให้อาจารย์ปุ๊บอาจารย์บอกคุณเพราะช่วงไลฟ์สดคุณจะได้เปรียบกับคนอยู่ในไลฟ์ ฉะนั้น คำว่าส่งความถี่สูงสูง อารมณ์คุณต้องเบาสบายปิติสุข อยู่ในศีลอยู่ในความสุข อารมณ์ดีล่าเริงแจ่มใส แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงจะจับความคิดคุณแรงปรารถนาคุณได้ คอนเน็กเชื่อมต่อกันได้ แล้วส่งมาให้ อาจารย์ เพราะต้นพลังงานอยู่ที่อาจารย์ เพราะคุณมาเข้าสมาธิอยู่กับอาจารย์ อาจารย์ก็สามารถถ่ายทอดบอกคุณได้ แต่ไม่สามารถบอกเป็นบุคคลว่าคุณเจออันนี้นะอันนี้นะอันนี้อันนี้คือผิดกฎสวรรค์ เพราะไม่ใช่เป็นการดูดวง คุณต้องวิเคราะห์เอาเอง ว่านิสารของฉันนี่ ฉันร้องขอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งมาถึงเหรอ ฉันร้องขอไปเดือนที่แล้ว ฉันส่งกระแสจิตไป เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว โอ้ใช้เวลานานจังเพิ่งมาถึงฉะนั้นฉันต้องรีบปรับยกระดับจิตและ ให้คิดวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลย มันต้องแบบนี้ นั่นแหละเขาเรียกว่ายกระดับจิตพูดปุ๊บได้ปั๊บพูดปุ๊บได้ปั๊บส่งอะไรอธิษฐานปุ๊บได้ปั๊บ เรื่องง่ายๆได้ ฝึกได้ ถ้าจะให้ดีนะ ต้องบอกว่า เป็นสารนี้ เป็นของคุณเมื่อไหร่ คุณจะรู้เลย เพื่อนจะได้รู้ว่า ว้าว อัศจรรย์นะ เพิ่งขอได้แล้วเหรอสารเนี่ยถึงแล้วเหรอ มันจะทำให้เพื่อนอยากจะพัฒนาจิต เช่น คุณร้องขอ แล้วมาถึงแล้ว มาถึงต้นพลังงานแล้วแล้วคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องแก้ไขและพัฒนาเดินยังไงแล้วคุณมาบอกว่า ผมสมมติยกหมอต้อมผมเพิ่งจะ คิดเมื่อวานเนี่ย ว้าวมาต่อผมเลยเหรอ ผมต้องเพิ่งขอเมื่อวานอธิษฐานจิตเมื่อวานผมส่งแรงปรารถนาเมื่อวาน ถึงอาจารย์บัวเหรอ ว้าว อย่างเนี้ย แบบเนี้ย มันคือการตอกย้ำในการยกระดับจิตว่า จิตเรา มันรักษาเลเวลอารมณ์ ขึ้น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  แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ใจเรา อ๋อมันจะสนุกลูก เราก็จะมีการพัฒนา นี่มันต้องเป็นแบบนี้ สารนี้เป็นของโมโม่ยืนคิดทั้งวันขอบคุณนี่ไงเก่งมากโมโม่ เก่งมาก ชบาภัยสารนี้เป็นของหนูคิดช่วงบ่าย เก่งมากเยี่ยมถือว่าจิตยกระดับสุดยอด ดมขอไว้3 วันที่แล้วสุดยอดดม ฉะนั้นระดับเลเวลคิดวันต่อวัน วันต่อวันนะคะ แล้วเก็บแบตเตอรี่ใหม่วันต่อวัน โลกมนุษย์นะโลกมนุษย์วันต่อวัน ถ้าบนสวรรค์นี่โอ้โหเขามีเต็มท่านโลกนี่ไม่มีเลยนะโลกเนี่ยร้องขอยังไงก็ไม่ได้ต้องรอวันพระวันโกนอย่างเดียว แล้วก็วันโกนก็มาเข้าฝันญาติพี่น้องมาขอบุญ หรือพระใหญ่คนที่โทษหนักๆนะคะทำความกรรมหนักๆก็อยู่ใต้ขุมลึกมากต้องออกมาวันพระใหญ่วันพระใหญ่14 ค่ำ15 ค่ำได้อย่างเดียวถึงจะขึ้นมานะคะเข้าฝันญาติพี่น้องโอ้อยากกินนั่นอยากกินนี่ทำบุญให้หน่อย ต้องรอมนุษย์อีกเท่าไหร่เดือนนึง ใช่ไหมแต่มนุษย์โชคดีคืออะไร อธิษฐานจิต แค่รู้ความลับคือความสุข ได้ตลอดเวลานี่คือโลกมนุษย์